สวัสดีครับ เรื่องราวที่ เป็นเรื่องที่เจอกันอยู่ประจำทุกวันก็คือในเรื่องของการช่วยคนไทย ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เรามีหลายเคสมากในการช่วยคนไทยนะครับ มีรายหนึ่งที่เป็นเรื่องสะเทือนใจ จริงๆเกือบทุกรายแหละสะเทือนใจ แต่อยากจะเล่าให้เป็นอุทาหรณ์ก็คือว่าน้องคนนี้ เป็นน้องผู้หญิงอายุ 28 เท่ากับลูกสาวผมนะครับ น้องอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็มีร้านขายของขาย ของเล็กๆน้อยๆรวมทั้งพวก แหพวกอวนต่างๆเนี่ยนะครับ อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เล่าให้ฟังว่าช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็เจอปัญหาเหมือนกันน้ำพัดของต่างๆไป แต่ว่าพวกแหอวนเนี่ย ขายได้ดีเพราะว่าคนเอาไปจับปลาใช่ไหมครับ ประเด็นก็คือว่า น้องเนี่ยมาไม่กี่วันหรอก แล้วก็เหมือนกับรายอื่นๆก็คือว่า มาแบบติด contract ติดสัญญา ติดแม่แท็กก็คือว่ามีเอเจนต์เนี่ย อาจจะเป็นคนรู้จักกันหรือว่าใครก็แล้วแต่ ไปชักชวนบอกว่ามาทำงานเขาก็อยากจะได้เงินแหละ คือ งานที่ทำอยู่นะเปิดร้านก็พอไปได้นะอาจจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ว่ามี เงินทองพอที่ใช้จ่ายได้แต่ธรรมดาชีวิตคนเนี่ยก็ต้องก้าวหน้าใช่ไหมครับคือทุกคนก็ต้องแสวงหาความก้าวหน้า เขาก็เช่นกัน ก็มองดูว่าได้ยินเรื่องราวของ ประเทศนี้แหละ ว่ามีคนมาทำงานแล้วได้เงิน บางคนก็อาจจะได้จริงบางคนอาจจะไม่ได้จริง เพียงแต่ตัวผมเองผมรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เพราะว่า หลายเคสที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นจริงๆแต่เอาเถอะในเมื่อน้องเข้ามาเนี่ยน้องเป็นผู้หญิงก็มา ก็เหมือนเช่นเดิมอ่ะก็มีความรู้ในเรื่องของการนวดอยู่ บ้างเคยได้รับการเทรนมา แต่ พอมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้เป็นเรื่องของ การนวดตรงๆหรอกคือ ผมเชื่อว่าทุกคนเวลามาเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าอาจจะมีการนวดอาจจะมีการทำที่เรียกว่า happy ending แต่ในส่วนนั้นเป็นเรื่องของการที่คุยกัน สมัครใจกันนะ ตกลงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่หากไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยสมมุติว่าไปในสถานที่อีกสถานที่หนึ่ง ก็เหมือนแบบ จะต้อง ทำตรงนั้นเลยนะใช่ไหมเขาก็ อึดอัดเพราะตัวเขาเองเนี่ย คือก็ต้องพูดให้เรื่องราวสมบูรณ์เพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็น รักร่วมเพศน้องผู้หญิงคนนี้เป็นรักร่วมเพศดังนั้นเขาก็จะมีแฟนเป็นผู้หญิง แต่ในเมื่อมาทำงานแบบนี้ ก็ต้อง ให้บริการผู้ชายซึ่งก็อาจจะขัดกับความรู้สึกเขาอย่างมากมายทีเดียวแล้วเขาก็ ไม่สามารถที่จะทนได้เพราะว่าวันหนึ่งต้อง ให้บริการ8 คน 9 คนอะไรทำนองเนี้ย เป็นสิ่งหนึ่งที่ ก็หาทางในการที่จะ หลบหนีออกมา เพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นก็ บอกว่า อย่างมากที่สุดก็คือบอกทางให้แต่ว่าตัวต้องดำเนินการเอง เขาก็ใช้วิธี กระโดดลงมา กระโดดตึกลงมา โดย อย่างน้อยก็มีความปลอดภัยนะอาจจะขาแพลงแต่ปลอดภัยมากพอที่จะมาหาเราที่ สถานทูตได้ แล้วที่สำคัญคือน้องก็เล่าให้ฟังว่าเขา เป็นคนที่ ป่วยจาก อาการซึมเศร้ามาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะหลายปีทีเดียวพยายามรักษาอยู่ แล้ว ก่อนมาก็ได้มีการไป รักษาแบบมีการใช้ไฟช็อตนะอาการก็ดีขึ้นแล้ว ความคิดในเรื่องของการทำร้ายตัวเองเนี่ย ก็หายไปนะหรือว่า น้อยไม่ได้มากเหมือนอย่างสมัยก่อน นี่ก็เป็นตัวอย่าง ที่แสดงให้เห็นว่าการมาทำงานต่างประเทศมีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่า ทุกคนนะจะคำนวณความเสี่ยงไว้แล้วแต่ความเสี่ยงนั้นมากเกินกว่าที่คำนวณไว้ จึงทำให้ประสบเหตุแบบนี้อยู่เยอะมากนะ หลายคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร หลายคนอาจจะมีร้านของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย ก็ตัดสินใจแบบมาเสี่ยงดวงเรียกว่ามาขุดทอง แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่ประสบความสำเร็จ รายที่ช่วยได้นี่ก็ถือว่าโชคดีมากนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีที่ ซุกซ่อนอยู่ในที่ต่างๆอยู่หรือไม่นะ แต่ทุกรายที่ขอให้ช่วยเหลือหรือว่ามาที่เราเนี่ยเราก็ ดำเนินการส่งกลับให้อย่างน้องคนนี้มาก็ในท้ายที่สุดเขาก็มีเงินมีทองเหลืออยู่ประมาณสัก10,000 บาทก็เราก็ ขอให้ทางอาสาสมัครของเราเนี่ยช่วยเหลือดำเนินการต่อให้ก็เป็นอุทาหรณ์ผมคิดว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ ไม่ควรจะเชื่อ ในสิ่งที่คนวาดฝัน ฝันนั้น ทุกคนมีสิทธิ์ฝันได้ แล้วไม่ควรละทิ้งความฝันแต่ว่า ควรจะอยู่บนพื้นฐานที่จะเป็นจริงได้ใช่ไหมครับ อย่าง เงินเนี่ยถ้าหามาง่ายๆทุกคนก็คงจะรวยไปหมดหรือการที่มีคนจ่ายค่า ตั๋วให้จ่ายให้ทุกอย่างเนี่ยเราต้องเฉลียวใจมากพอสมควรว่า เอ๊ะของฟรีเนี่ยในโลกนี้ในจักรวาลนี้มีจริงหรือไม่นะ ก็ควรจะรู้นะฮะว่า มันก็ไม่น่าจะมีของฟรีนะใช่ไหม ก็สำหรับน้องรายนี้ก็พ้นนะฮะ พ้นจากทุกโศกนะกลับไป ประเทศไทยแต่ก็มีอยู่มาเรื่อยๆนะครับมีอยู่มาเรื่อยๆก็ น่าคิดว่าจะทำยังไงในการที่จะทำให้ปัญหานี้ บรรเทาไป คือ ในเรื่องของการศึกษาก็ต้องให้การศึกษาว่า ส่งเสริมอาชีพนะ ในการที่จะทำอาชีพได้ ดูแลตัวเองนะ เพราะว่าการที่จะมา shortcut ทำเงินทำทองแบบสั้นๆแล้วกลับไปผมคิดว่า ยากแหละยากนะ skill ของเรามีมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมถ้าเป็นเพียงแค่แบบว่ามา มันกึ่งๆใช้แรงงานว่ามานวด หรือว่ามาทำอะไร ในช่วงสั้นๆแล้วจะได้เงินกลับไปเป็นกอบเป็นกำเนี่ย ไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่าเลยนะไม่คุ้มค่ามันมีความเสี่ยงมากมายบางคนอาจจะต้องถึงขั้นแบบ เสียชีวิตไปเลยนะใช่ไหมครับเสียอิสรภาพนี่ก็เป็นเรื่องที่ เจอกันอยู่บ่อยๆแล้วก็ บาดแผล ของจิตใจถึงแม้ว่าออกไปแล้วเนี่ยบาดแผลของจิตใจซึ่งน้อง ที่ เป็น น้องคนนี้เขาก็จะต้องไปฟื้นฟูจิตใจ ก็ต้องใช้เวลานานทีเดียวในการที่จะ ก้าวไปสู่ normalcy หรือว่า ความปกติ ของชีวิตต่อไปเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังครับ